ท่ารักกระตุ้นน้อง G สวัสดีครับเทนวิกูรูความรักของทุกคนนะครับ สาวๆ มีปัญหาเสร็จช้าเสร็จยากไม่ค่อยเสร็จไหมครับ วันนี้ผมมีท่าเด็ด สาม ท่ามาฝากสาวๆกันนะครับ ใช้ในการกระตุ้นน้อง G อ่าน้อง G บางคนไม่รู้จักว่าอะไร น้อง G หรือย่อมาจากจุด G spot ที่อยู่ภายในน้องสาวของทุกๆคนเนี่ยนะฮะ เราจะต้องมีท่าที่เวลาสอดใส่เข้าไปแล้วน้อง K ของผู้ชายเนี่ยไปสัมผัสโดนตรงนั้นพอดี ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้คุณสังเกตรูปทรงลักษณะของน้องเคแฟนคุณก่อน ถ้าน้องเคแฟนคุณตรงๆ เวลาแข็งตัวตรงๆ หรือชี้ขึ้นนิดหน่อย หรือลักษณะปกติไม่ได้คดโค้งไม่ได้ทิ่มลงอะไรแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะสาวๆลองใช้ท่าอยู่บนดู ท่าอยู่บนคุณจะหันหน้าเข้าหาเขาก็ได้ หรือหันหน้าออกไปทางปลายเท้าเขาก็ได้ไม่ว่าผู้ชายจะนั่งอยู่หรือนอนอยู่เนี่ยนะครับท่าเนี้ยมันจะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดที่ผู้หญิงจะค้นหาจุดสัมผัสภายในให้โดนในตำแหน่งน้อง G ให้มันถูกจุดตรงจุด และที่สำคัญคุณเป็นคนขยับเองด้วย จะช้าจะเร็วจะบดจะกระแทกจะยังไงก็ตามนะฮะสาวๆจะได้เป็นคนกำหนดเอง แล้วคุณจะรู้ว่านำพาตัวเองไปทางไหนหรือขึ้นช้าขึ้นเร็วยังไง ให้ตัวเราถึงจุดสุดยอดได้ อันนี้คือท่าที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้หญิง แล้วก็เหมาะกับน้องเคทุกรูปทรงนะฮะแต่ในขณะเดียวกันถ้าผู้ชายของคุณมีลักษณะน้องเคสั้น ไม่ว่าจะอ้วนสั้นหรือผอมสั้นก็ตามเนี่ยนะครับน้อง G เนี่ยบางคนอยู่ลึกอยู่ตื้นไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะเข้าไปแบบนิดเดียวก็เจอแล้วบางคนอาจจะต้องเข้าไป สอง ข้อนิ้วมือ สาม ข้อนิ้วมือนะฮะดังนั้นถ้าผู้ชายของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยน้องเคดูแล้วไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนี่ยอยากให้ใช้ท่าที่ผู้หญิงนอนหงายแล้วอ้าขากว้างๆและให้ผู้ชายคุกเข่าเนี่ยแล้วสอดใส่เข้าไปสาวๆอาจจะหาหมอนรองก้นของคุณให้สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะใช้ขาของคุณสองข้างเนี่ยพาดไว้ที่บ่าผู้ชายก็ได้ มันจะช่วยทำให้น้องเคของผู้ชายเนี่ยเข้าไปได้ลึก และเข้าไปได้ลึกที่สุดเท่าที่เขาจะเข้าได้นะครับซึ่งมันจะง่ายต่อการที่ส่วนหัวของน้องเคเนี่ยสัมผัสโดนจุดน้อง G ของคุณนะครับสองท่านี้นะฮะเหมาะกับการใช้ตามหาขุมทรัพย์น้อง G ให้เจอนะฮะท่าสุดท้ายสำหรับผู้ชายที่มีลักษณะเวลาแข็งตัวแล้วมันงัดขึ้นเล็กน้อยหรืองัดขึ้นมากเนี่ยนะฮะสาวๆลองใช้ท่า doggy ดูท่าที่ผู้หญิงคลานอยู่แล้วผู้ชายสอดใส่เข้ามาจากด้านหลังท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เข้าไปได้ลึกเหมือนกัน แล้วมันจะทำให้ไอ้น้องเคของแฟนคุณเนี่ยมันสามารถไปโดนตำแหน่งตรงจุดที่น้อง G ซ่อนเร้นอยู่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราต้องช่วยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายช่วยกันค้นหาขยับขยับให้มันจนเจอ แล้วเดี๋ยวพอมันเจอเนี่ยมันจะสนุกและมีความสุขนะครับใครอยากรู้ตำแหน่งของน้อง G ที่ชัดเจนและอยากรู้ท่าทางต่างๆ อย่างชัดเจนพร้อมกับมีรูปประกอบเนี่ยมาเรียนกับผมได้ในคอร์ส Best Extreme ท่าดีทีเด็ดนะครับสนใจให้ทักมาที่ ไลน์ แอท เทนวิก ด้านล่างนี้ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอคลิปนี้มาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมีส่วนลดให้สำหรับคนที่แคปหน้าจอคลิปนี้มานะครับเราเจอกันครับ